สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าหยิบพาตะลุยตะลุยมาจนถึงขอนแก่นนี่เรามาหา
ค่ะ
เจ้าถิ่นนะคะอาหงแจ๋ที่ร้านขอนแก่นเบเกอรี่ให้อาแจ๋แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะใกล้แซวจิกาค่ะ
ค่ะ ไงหงนะคะชื่อเล่นชื่อหงค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับวัตถุดิบอุปกรณ์เกี่ยวกับเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ
ค่ะ
ก็เพิ่งมาเริ่มทำขนมจีนก็ได้ประมาณสองปีแล้วค่ะ
อืม
ที่ที่คล่องขึ้นก็ด้วยความจำเป็นนะคะซุยปั้นนะคะ
ค่ะ
อ่าหรือขนมจื้อกล้วยที่ คนจีนแต้จิ๋วเขาเรียกกันนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มมาหัดทำจากสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นขนมน้ำดอกไม้
อาศัยว่ามีวัตถุดิบเยอะ
อ่า
ร้านอาแจ๋ใหญ่จริงๆนะคะเมื่อกี้เดินเข้ามาเกือบหลงเลยนะคะตรงมีซอกซอนมีวัตถุดิบทุกอย่างในการทำอาหารเลยก็ว่าได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้อาแจ๋จะสอนเราทำสองอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือซุยปั้นนะคะอันนี้นะคะ
ช่วยปั้น ค่ะ
แล้วอย่างที่สองจะเป็นกิ้วช่อยปั้น
ใช่ค่ะ
เรามาเริ่มจากซุยปั้นก่อน
ช่วยปั้นก่อนนะคะ
นะคะเรามีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
อ่าวัตถุดิบนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะผสมกับแป้งมันนะคะ
ค่ะอัตราส่วนเป็นยังไง
แล้วก็อัตราส่วนนะคะแป้งข้าวเจ้าร้อยกรัมกับแป้งมันยี่สิบกรัมก็พอค่ะ
อ๋อแป้งมันนิดเดียวค่ะแต่อันนี้พิเศษมีส่วนผสมของ
ค่ะนิดเดียว ของมันม่วงญี่ปุ่นผงมันม่วงญี่ปุ่นค่ะ
มัน ม่วงญี่ปุ่นนี่ มีกลิ่นมีกลิ่นมันๆอยู่ในนี้ด้วย
พอดีเป็น กลิ่นนิดนึงค่ะเพราะว่าไม่ได้ใส่เยอะนะคะถ้าใส่เยอะก็กลัวจะจะเข้มเกินไปนะคะนะคะ
ค่ะอ่า ค่ะ อ่าสีกำลังสวยเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้มันม่วงก็ผสมเข้าไปแค่สิบห้ากรัมนะคะแต่เราจะต้องเพิ่มน้ำเพราะว่าน้ำจากปกติที่เราทำสีขาวสีธรรมชาติเราใส่น้ำแค่สามร้อยสามสิบกรัมนะคะ
ค่ะ เหรอแล้วอันนี้ต้องใส่เยอะขึ้น
เอ่อตัวนี้สามร้อยเจ็ดสิบกรัมค่ะอีกสี่สิบกรัม
เพราะเพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันม่วงเพิ่มไปสิบห้ากรัมนะคะ
อ๋อโอเค
ก็จะทำให้เอ่อแป้ง
ไม่งั้นมันจะกระด้างไป
มันจะกระด้างเกินไปจะทำให้แป้งไม่นิ่มเวลานึ่งออกมาเพราะฉะนั้นจะต้องเพิ่มน้ำเข้าไปด้วย
ค่ะ อืม โอเคเพราะฉะนั้นวิธีทำก็คือใส่ทั้งหมดเนี่ยทั้งน้ำทั้งอะไรปุ๊บเอาไปตีให้เข้ากัน
ค่ะผสมให้เข้ากันก็คือให้มันเนียน
ค่ะ ให้มันเนียน ค่ะ
แล้วก็เราใส่เกลือหยิบมือนึงนะคะ
อ๋อนิดหนึ่ง
นิดนึงนะคะพอมีรสเค็มนิดๆนะคะพอแล่มค่ะ
ค่ะ ปลาแรมปลาแรม อ่าแล้วถ้าเรากลัวไม่เนียนอาแจ๋บอกว่าต้องกรอง
พอส่วนผสม ต้องกรองก่อนนะคะแป้งจะได้เนียนมากเลยค่ะเพราะว่ากรองก่อนแล้วค่อยมาคนอีกรอบหนึ่งนะคะส่วน
อืม ค่ะ อ่า สีขาว
การสีขาวก็ น้ำก็แค่สามร้อยสามสิบกรัมนะคะ
ค่ะอืม
ไม่ไม่ไม่เยอะนะคะ
ค่ะแล้ววิธีการทำให้มันเป็นรูนี่สิน่าสงสัย
อ่ามันมันมีเทคนิคนะคะ
อ่าเทคนิค
เราเราก็หาถ้วยตะไลนะคะที่เป็น
ค่ะเหมือนขนมถ้วยนั่นแหละ
ขนมถ้วยขนมถ้วยฟูก็ได้นะคะหรือว่าปกตินี้ตาไก่ก็พอพอได้ค่ะก็จะแบนอยู่
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราจะต้องทำไงเอาเอาถ้วยเนี่ยมานึ่งก่อนเหรอ
เอา นึ่งก่อนประมาณห้านาทีให้มันร้อน
นึ่งถ้วยเปล่า
นึ่งถ้วยเปล่าให้มันร้อนร้อนก่อนนะคะแล้วค่อย
นี่เคล็ดลับอ่า ค่ะ
คนแป้งต้องคนทุกครั้งนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าแป้ง
กลัวมันลงตะกอนเนาะ
มันตกตะกอนแป้งข้างล่างมันจะ
จะแข็ง
จะแข็งนะคะเพราะฉะนั้นส่วนผสมก็จะให้มันเนียนทั่วถึงนะคะ
อ่าข้างบนจะใสไป ค่ะ อ่า
แล้วก็
แล้วเราก็ตักใส่ลงไปในถ้วยร้อน
หยอด หยอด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 เลยค่ะ หยอดในถ้วยร้อนๆแล้วก็ปิดฝานึ่งไปประมาณ
ๆค่ะ อีกเท่าไหร่
สิบห้านาที
สิบห้านาที
เราก็จะเห็นมีรูปุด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 
มันจะมีรูแบบนี้เลยเหรอคะ
โดยธรรมชาติค่ะ
ว้า
อันนี้จะเป็นรูปุดปุด
ง่ายจริงนี่มันจะมีรูแบบนี้
ตัวนี้ก็เป็นเทคนิคของขนมน้ำดอกไม้นะคะที่
อ๋อ
ที่ศึกษามาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยลองนะคะ
อืม
ขนมน้ำดอกไม้ก็มามาได้ทำขนม เอ่อ
ซุยปั้น
ซุยปั้นก็
ก็เลยคิดว่าเทคนิคเดียวกัน
เทคนิคเดียวกัน
ซึ่งเมื่อเรามีรูแบบนี้แล้วเราจะปล่อยให้รูมันโล่งๆเนี่ยก็ไม่ได้เราจึงต้องมีหน้ามัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแจ๋ไอ้หน้ามันนี่เราใช้อะไรเป็นส่วนประกอบบ้างคะ
ตัวนี้ก็เราใช้ซีอิ๊วหวานลงไปก่อนนะคะ
ไอ้ที่มันแหว่งๆนี่คือป้าชิมเอง
<laughs> ตัวนี้รูรูนี้มีประโยชน์นะคะ
อันนี้
ก็คือประยุกต์จากที่ว่าแทนที่เราจะตักน้ำจิ้มทีละนิดทีละนิดลงลงหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
อาจจะทานไม่สะดวกสำหรับคนทานนะคะ
ค่ะ
เราก็ใช้วิธีหยอดไปก่อนนะคะหยอดให้เต็มรูไปเลยนะคะซีอิ๊วหวาน
อืม ค่ะ อ๋อ หยอดซีอิ๊วหวานไปค่ะ
อ่าส่วนไชโป้นะคะไชโป้ที่เป็นเครื่องปรุงที่มา เติมแต่งให้มันสวยงามตรงนี้นะคะ
เราต้องเอามันไปทำอะไรก่อน
เอาไปสับให้ละเอียดนะคะ
เอ่อไชโป๊ของอาแจ๋เนี่ยเอ่อขากฝาเราจะเรียกว่าช่อยผู้
ใช้ฟู่ค่ะ
อ่าเอาช่อยผู้มาสับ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 
อ่าตอนนี้ไม่ไม่สับแล้วนะคะ ก็เราก็ใช้เครื่องปั่นนะคะ
โอเค
เครื่องปั่นเลยปั่นปั่นไฟฟ้าแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วค่ะ
ปั่นเลยค่ะ ค่ะ แล้ว ทำยังไงเอาเอาช่อยผู้มาปั่นเสร็จเอาไปผัดก่อนไหม
ปั่น เอาไปผัดน้ำมันก่อนนะคะ
ผัดน้ำมันก่อน
แล้วก็ผัดน้ำมันก่อน เติมเติมซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งนะคะ
ค่ะ อีกนิดนึงด้วย
แล้วก็พริกไทยพริกไทยไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร
ฝูเจียว
ฟูเจียวนะคะ
ค่ะ
อ่า
ไอ้คำว่าฝูทั้งหลายเนี่ยจีนกลางคือหูแปลว่าเอามาจากต่างประเทศ
ค่ะ
พริกไทยเนี่ยเดิมไม่มีในเมืองจีนนะคะเอาเข้ามาหูหูพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
ฝูซ่อนก็เหมือนกันฝูซ่อนแถวเนี่ย
ค่ะ
จีนไม่มีนะกระเทียมอ่ะ
อ้าวเหรอคะ
เออมันมาแล้วตอนหลังมันเลยมีกระเทียมจีนเนี่ยอ่าฝูซ่อนนี่เสริมเพราะป้าเก่งมากเรื่องประวัติศาสตร์ <laughs> อ่าเรากลับมา
อืม คือผัดผัดจนหอมนะคะ ผัดจนหอมเลยนะคะ
ผัดจนหอม
ค่ะ ให้ให้แบบว่า เออเข้าเข้าเนื้อกันนะคะ
มันเข้าเนื้อค่ะ อืม
แล้วเราก็เตรียมไว้ใส่ถ้วยไว้สำหรับปรุงแต่งแต่งหน้าขนมนะคะ
ค่ะ อ่า
ส่วนซอยแล้วก็ซอยหอมเจียวกระเทียมนะคะ
กระเทียมเจียวเนี่ยอาจารย์ใส่เยอะมากเลยนะคะหอมกรอบเคี้ยวไปเนี่ยแบบมี
กระเทียมเจียว ค่ะ ค่ะ
texture ของกระเทียมกรอบๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บางบางคนไม่ไม่ชอบทานกระเทียมแล้วก็ไม่ต้องใส่ให้เขา
ไม่ต้องใส่อ่าอันนี้คือโรยต่างหากแต่จะบอกว่า
ใช่ค่ะ คือโรยต่างหาก
อาจารย์ผัดได้เข้มข้นมากคือเวลาเราไปเยาวราชแล้วเราเกิดอยากกินเนี่ยจะบอกว่าเขาใส่เนื้อแป้งน้อยมันจะเหมือนจะเละๆนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวหน้ามันเนี่ยจืด
อืมค่ะ
อันนี้เข้มข้นมากอันนี้เป็นเพราะว่าทำเองถ้าทำขายอาจจะจืดก็ได้ ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เสร็จออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะน่ากินมากสำหรับซุยปั้น
ซุยปั้นค่ะ
อ่า งั้นเคล็ดลับก็คือหนึ่งเลยก็คือจะต้องใส่น้ำให้มากๆ เพื่อนุ่มนึ่งออกมาแล้วจะนุ่ม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะต้องเอาถ้วยเปล่าไปนึ่งก่อน เราก็จะได้ซุยปั้นอร่อยอร่อยแบบนี้
นึ่งสิบห้านาทีพอค่ะ
สิบห้า นาที ลองเอากลับไปทำกินกันดูแล้วแบ่งปันมาด้วยว่าที่ทำกินกันแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ นะ
แน่นอนป้ากลับไปต้องไปหัดทำ เพราะตอนแรกสงสัยว่ารูมันเกิดจากอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้รู้แล้ว ต่อไปก็จะเป็นกิ้วช่อยปั้น
กุ้ยช่ายปั้นค่ะ
อาแจ๋เทคนิคคืออะไร จริงๆ อันนี้เดี๋ยวแจ๋จะเล่าด้วยว่าทำไมต้องมีแหลมๆ <laughs> กิ้วช่อยปั้น อันนี้แจ๋ก็เพิ่งหัดเหมือนกัน
เพิ่งหัดค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ดูอาแมเขาทำสมัยที่อาแมสอน
ค่ะ ดูเหมือนทำง่ายๆเนอะ
เซียวฮูเนาะเซียวฮูเนาะ
อ่าใช่สอนแม่บ้านทำ
ทำทำขนมปั้นปั้นช่วยกันอ่าปั้นช่วยกันแต่เรายืนดูเพราะปั้นไม่เป็นนะคะ
ค่ะ เรายืนดู ยังดีไง ไงอยู่แผนกใส่ฟืนแล้วก็คอยดูว่าธูปหมดดอกหรือยัง
ค่ะ
<laughs> อ่า
หลังจากนั้นก็อยากจะหัด
ค่ะ
ขนมนี้มากเพราะว่าเคยทานตั้งแต่เป็นเด็กสองสองอย่างนี้ทานตั้งแต่เป็นเด็กแต่ไม่เคยทำก็เริ่มเริ่มมาฝึกช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่อะค่ะเพราะว่าแป้งมันยังไม่ได้เรายัง
อ่า อร่อย ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะสัดส่วนแป้งยังไม่พอดี
ยังไม่ไม่พอดีเพราะว่าเราแค่ดูตอนนั้น
ค่ะ
นะคะอาแม่บอกอ้าวทำไมทำได้บอก
อ่า
ทำได้แต่ไม่อร่อยแต่อาแม่ก็ให้กำลังใจมาตลอดนะคะบอกว่า
สู้ต่อไป
อ่าอร่อยอยู่อร่อยอยู่อย่างเงี้ยซื้อเจ้าไหนมาให้อาแม่บอกไม่อร่อย
อืม <laughs> อ่าค่ะ
อ่า คราวนี้ก็อ่ะไม่อร่อยแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปแป้งน่าจะหมดหลายกิโลแล้วค่ะ
ค่ะ <laughs> อาศัยว่าไปหยิบเอาจากสต็อก
ใช่
อืม
จนจนกระทั่งว่าอาแมเสียชีวิตไปก็
อ๋อ
บอกนึกถึงอาแมตลอดเวลา
นึกถึงเมื่อไหร่ก็เลยฝึกไปเรื่อย
เลยฝึกไปเรื่อยๆก็เวลาทำเสร็จก็จะไหว้ตลอดนะคะ
ๆอ่าค่ะ
ไหว้บอกเออวันนี้อร่อยแล้วก็เอามาไหว้หลังจากที่อาแมเสียชีวิตแล้วค่อยอร่อย
อ่า
ค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้เป็นยังไงคะรสชาติ
อร่อยค่ะ ที่เห็นแหว่งแหว่งไปนี้ <laughs> ก็ฝีมือป้าเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูวิธีการทำ
ค่ะ
วัตถุดิบที่อาแจ๋ไปหยิบจากในร้านของอาแจ๋เองอะมีอะไรมั่ง
ค่ะ
หนึ่งเลยก็คือต้องมีแป้ง
ปกตินี้แป้งนะคะแป้งแป้งที่อาแมสอนเนี่ยก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งข้าวเหนียวแล้วก็แป้งมัน
ค่ะ ค่ะ อ่ะ สามส่วนเลย ด้วยอัตราส่วนประมาณสัก
สามส่วน อัตราส่วนนะคะถ้าเป็นเป็นแป้งข้าวเจ้าเนี่ยอ่ะถ้าร้อยกรัมนะคะก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวแค่ประมาณห้ากรัม
ห้ากรัม
ไม่เยอะนะคะแล้วก็แป้งมันยี่สิบกรัมเพราะเพราะอาแมเขาจะเน้นสูตรโบราณนะคะก็
อ่า ค่ะ อืมสูตรแป้งข้าวเจ้าอืม
สูตรแป้งข้าวเจ้า
แต่พวกเราอยากได้แป้งมันเยอะนิดนึง เราชอบตัวแป้งที่มันหนุบๆนิดนึงอะค่ะอืม
ใช่ค่ะก็เลยมาปรับสูตรใหม่ปรับมาเรื่อยๆนะคะไม่ใช่ว่าสูตรจะคงเดิมตลอดนะคะ
ค่ะ อ่า
ตอนนี้วันนี้ก็ถือว่า
เป็นอีกสูตรหนึ่ง
เป็นอีกสูตรหนึ่งซึ่งลองใหม่อีก สูตรหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้า
ค่ะ
ร้อย กรัมนะคะ
อืม
ส่วนแป้งมันก็จะประมาณ ห้าสิบ กรัมค่ะ
อ๋อ
ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งต่อสอง
ใช่ค่ะ
ค่ะเราก็เอา
ส่วนส่วนน้ำน้ำ
เราก็เอาน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนตอนที่เราผสมกันนะคะ
น้ำ น้ำร้อนจัดค่ะ
น้ำร้อนจัดเลยใช่ไหมโอ้นี่แหละ
ก็คือน้ำนี่เราก็ชั่ง สี่ร้อยห้าสิบ กรัม
ใส่น้ำสี่ร้อยห้าสิบกรัม
สี่ร้อยห้าสิบ กรัมเกลือก็หยิบมือหนึ่ง
อืม เพราะเห็นแม่ตอนทำเนี่ยมือแดงหมดเลยอะตอนที่แบบ
ค่ะ แล้ว แล้วคราวนี้ก็เอาไปต้มเนาะ ต้มให้เดือด พอเดือดเสร็จเนาะ
ค่ะ ค่อยๆโรยใส่เข้าไปใช่ไหม
ค่ะ เราเอาส่วนผสมสองอย่าง ตอนนี้ ตอนนี้ตัดแป้งข้าวเหนียวออกนะคะ
อ๋อมีแต่ข้าวเจ้ากับแป้งมัน
จะใช้แค่ ข้าวเจ้ากับแป้งมันคลายนวดนวดไปเรื่อยๆ
อ่า
นวดไปในระหว่างที่
ค่ะ
อ่า นวด นวดนวดนวด
เติมน้ำร้อนไปเรื่อย
เติมน้ำร้อนไป คนไปแล้วก็จนกระทั่งมันโอเคแล้ว
ๆอ่า
เข้ากันแล้ว ก็เอาไปอุ่นไฟนะนิดนึง เพราะว่ามือเราก็ยังแบบแค่นวดเฉยๆใช่ไหม มันก็ยังไม่เข้านะ
อ๋อ
แป๊บหนึ่งเพื่อให้มันเออแป้งมันสุกบ้างอ่า
ค่ะ มันสุกอ่า
สุกบ้างมันจะได้ปั้นง่าย ถ้าเราว่าไม่
ใช่ใช่
ไม่สุกบ้างเนี่ยปั้นยากนิดนึง
มันจะ มันจะมันจะแตก
อันนี้เราพอมันสุกสักนิดนึงประมาณ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้แล้วนะ
อืม
ปั้นกลมแล้วก็ขีบจากรอบนอกของกลมๆนั่นแหละค่ะ
อ่า
แล้วค่อยมาตรงกลาง มันก็จะเป็นรูปถ้วยนะคะ
ค่ะ ใช่
รูปถ้วยเลย
แล้วเราก็ตักผัก
ตักผักใส่ตรงกลาง
ใส่แล้วก็จีบ
แล้วก็จีบค่ะ
อ่าซึ่งดูเหมือนง่ายแต่คนทำไม่เป็นจีบก็ไม่เป็นจีบแล้วแถมแตกด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแต่เคล็ดลับเท่านี้ยังไม่พอตัวผักสิเคล็ดลับอ่ะไส้นี่แหละ
ค่ะ อ่าตัวตัวผักนะคะ ก็สูตรนะคะ ก็จะใช้ประมาณ อันนี้พอดีแค่
แค่ทำกินเล่นๆ
ครึ่งกิโลนะคะ
ครึ่งกิโล
ผักครึ่งกิโล แล้วก็ใช้เกลือสินเธาว์นะคะ
เกลือสินเธาว์
ถ้าเกลือทะเลมันจะเค็มมากค่ะ
อ๋ออาศัยว่าอยู่อีสานเรามีเกลือสินเธาว์
ค่ะเกลือก็จะใช้แค่ครึ่ง
ครึ่งช้อน
ครึ่งช้อนโต๊ะ อ่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ
อ่า แล้ว
ผสมเข้าไป แล้วก็
จะต้องใส่ตัว
ก่อนอื่นต้อง ต้องบอกเลยว่าเราต้องทำ ทำให้เป็นอะไรนะ เอาหมูอ่ะ มันหมูอ่ะ มันหมูที่มีเนื้อติดหน่อยๆหนึ่ง
เอามารวน
สับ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 รวนก่อน ตัวนี้ก็จะมาเอาจู้อยู่ผอกเนาะเอามาสับสับสับให้ละเอียดอ่า
ค่ะ ก็คือกากหมูมาสับๆ
สับให้ละเอียด แล้วก็ผสมเข้าไปใน
ๆในผักสดนี่แหละ
ผักผักผักสดนี่แหละค่ะ
อ่า
แล้วค่อยเติม อ่า เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดานี่คือเคล็ดลับที่จะทำให้ผักยังคงเขียว
ค่ะ ที่ เขียวและนุ่มค่ะค่ะ
และนุ่มนะคะสักเท่าไหร่
ภาษา
ครึ่งช้อนเหมือนกัน
อ่า ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ขักฝ่าเราจะเรียกเปี้ยงยอก
เปี้ยงยอกนะคะอ่า
เปี้ยงยอก
ล็อกลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากัน
อ่าแถว
ก็จะมีน้ำเขียวๆหยดลงมานะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือ
เอาไหมหรือต้องทิ้ง
ต้องเอาทิ้งค่ะ ใส่ตะแกรงเป็นรูยิ่งดีนะคะ
โอ้ให้น้ำมันหยดลงไป
เพื่อให้มัน น้ำมันหยดลงไปมันแห้งนะคะ ไส้ต้องแห้งนะคะ เพราะว่าเวลามันโดนแป้งมันก็จะทำแตก
อ๋อ มันจะแตก
ทำให้แป้งแตก นี่
อ่าเคล็ดลับเยอะ
นี่คือเคล็ดลับตรงนี้นะคะ
ค่ะอันเนี้ยดิบๆเนี่ยแล้วเราก็ใส่ลงไปทำไส้ได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าวเราก็คิดว่าต้องเอาไปผัดให้มันสุกก่อนไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะ
อ่าแล้วทีนี้เอามาใส่ในนี้แล้วเราก็จีบ
ค่ะ
นานเท่าไหร่ที่เราเอาไปนึ่ง
จีบ ใช้เวลานึ่ง สิบห้า นาทีค่ะ
สิบห้า นาที ถ้าเรานึ่งไม่ถึงสิบห้านาทีอะ
ถ้านึ่งนาน นึ่งนานก็แตก
โอแตก ใช่
นะคะ แล้วก็ เอ่อ
มันจะแบนติดลงไปเลย
มันมันจะแบนติดลงไปเลยค่ะ
ไม่เป็นชิ้นเป็นอันยกขึ้นมาไม่ได้
ค่ะ อันนี้ก็นึ่งนานไปนิดนึงนะคะ อันนี้บอกตรงๆว่านึ่งนานพอดีปรับไม่ได้ใส่แว่นปรับปรับเป็นยี่สิบ
อ่า
ตั้งไฟไปยี่สิบ
ค่ะ
มันก็เลย อ้าว อุ๊ย เกือบแล้ว <chuckles>
ค่ะ ถ้านึ่งไม่ถึง สิบห้า นาทีมันก็จะดิบยังไม่สุกเท่านั้นเอง
ค่ะสิบห้านาทีกำลังดีค่ะ
อ่า นะคะ ซึ่งอันนี้อาแจ๋มีเคล็ดลับอันนึงก็คืออาแจ๋อยากจะทำเป็นรูปนก
ค่ะ
เหมือนที่อาแจ๋ทำกับพวกไส้หน่อไม้
ไส้หน่อไม้อ่าซุยปั้นทำไม่ได้
อ่าแต่ทำไม่ได้
เพราะว่าแป้งมันตัวไส้เนี้ยมันเป็นผัก
เพราะว่า
มันจะยุบลงไป
มันจะยุบลงไป ใช่มันก็เลยเห็นแหลมๆแบบนี้ฮะ
เอ่อก็จะ ค่ะ แหลมๆอย่างนี้ ยัง ยังไม่เป็นหัวนกเลยนะคะ
อ่า <laughs> นะคะ
<chuckles> ปกตินี่เป็นหัวนกตอนที่ปั้นอ่ะสวยมาก
อ่าค่ะ
พอ พอเรานึ่งไปมันก็จะกลายเป็นแหลมเพราะมันยุบลงไปนะคะ
มันก็จะแหลม ค่ะ อ่า
หลังจากที่นึ่งเสร็จนะคะ น้ำมันหมูที่
อ๋อ
ที่เรา เราเจียวเอาไว้อะค่ะ
ค่ะ
จะต้องใช้แปรง
เอามาทา
ใช้แปรง แปรงทำเบเกอรี่อะ
ค่ะ
มาทาตอน
ไม่ให้มันติดกันเหรอคะ
ไม่ให้มันติดกัน
อ๋อ
นี่คือ แล้วอีกอย่างหนึ่งป้องกันเวลาโดนลม มันก็จะไม่แห้ง
มันจะได้ดูแบบว่าชุ่มชื้น
มันจะไม่แข็ง ชุ่มชื้นตลอด
อ่า เคล็ดลับก็คือต้องมี
เราเอาไปแช่ตู้เย็นออกมาก็จะเหมือนเดิมค่ะ
มันหมู อ๋อ
นี่คือเคล็ดลับ
เคล็ดลับ
ค่ะ
เหมือนกับเวลาเราไปกินพวกข้าวเกรี๊ยวปากหม้อนั่นแหละ ที่เขาจะมีน้ำมันมาคอยหล่อเอาไว้ให้อะเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ไม่งั้นแป้งข้าวเจ้าเนี่ยเวลานึ่งนึ่งเสร็จเหมือนกับข้าวเจ้าอ่ะ
มันติดกันแน่
โดนลมมันก็จะแห้งใช่ค่ะกระด้าง
ค่ะ มันก็แห้งกระด้างอ่าแล้วเวลาวางติดกันแล้วเราดึงออกมาปุ๊บก็แตกแตกแตกหมด
ค่ะใช่อันนี้นุ่มตลอดค่ะ
อันนี้ไม่แตก อ่า แล้วหอมกลิ่นกากหมูด้วย
กากหมูด้วยค่ะ
อ่า นะคะ และการกินกิ้วช่อยปั้นให้อร่อย สมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีน้ำจิ้มหรอก
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มเนี่ยเพิ่งมีสมัยหลังใครเป็นคนคิดกันอร่อยมาก
ค่ะ
อาแจ๋น้ำจิ้มนี่ก็สำคัญ อาแจ๋ใส่อะไรบ้าง
ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นซีอิ๊วหวานนะคะกับอ่า
ซีอิ๊วหวาน
กับซีอิ๊วขาวนิดนึง แล้วก็น้ำส้ม
ค่ะ น้ำส้มสัดส่วนเป็นยังไงคะเนี่ย
สายชูนะคะ สัดส่วนนี้กะเอานะคะ
กะเอา
<chuckles> กะเอา
จะบอกว่าป้าพยายามทำมาประมาณสิบครั้ง
แล้วก็ใส่พริกนิดนึง
กินไม่ได้เลย
ปกตินี้จะใส่พริกสด พอดี
สับสับสับลงไปแล้วคลุกคลุกคลุก
อ่าสับๆลงไป พอดีวันนี้ไม่มีพริกสดก็เลยใส่
อ่า
เอ่อพริกป่นนะคะ
ค่ะ
ลงไป
สมัยก่อนตอนเด็กๆที่กินเนี่ยนะ ไม่เคยมีน้ำจิ้มเลย
ค่ะ
กินอย่างเงี้ยแหละ ก็อร่อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าไม่มีน้ำจิ้มเนี่ยรู้สึกว่าขาดอะไรต้องกลับไปทำน้ำจิ้มเองนะคะ
มันจะออกเปรี้ยวหวานเค็มนิดๆใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ
จะเข้ากันค่ะ
ก็เนื่องจากที่บ้านมีกิ้วช่อยเหมือนกัน ก็เลยลองทำดู
ค่ะ
แล้วพบว่าการที่เราไม่ได้ใส่เปี้ยงยอกเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้รสชาติเนี่ยเพี้ยนไป กินไม่ได้อะเพราะว่ามันจะเป็นกระด้าง
กระด้างค่ะ
นะเราก็จะเรียกว่าอะไรนะงังงังแงนแงนเนี่ยแหละนะ
แงนแงน <chuckles> มันไม่นุ่มค่ะ
<laughs> มันไม่นุ่มใช่ค่ะมัน
เหมือนกับเหมือนกับนึ่งแล้วเอ่อผักไม่สุกถูกไหมคะ
อ่าใช่ใช่ทั้งทั้งที่เรานึ่งตั้งนานแล้วล่ะ
ใช่บอกเอ๊ะทำไมผักมันไม่สุกอืมถ้าใส่น้อยเกินไป
ใช่เคล็ดลับก็คือ เบกกิ้งโซดานั่นเอง
ก็ก็ไม่นุ่มนะคะถ้าใส่น้อย
ก็คือต้องให้ตามสูตรเขานั่นแหละแต่สมัยก่อนเวลาแม่ทำเนี่ยแม่กำกำแล้วก็โรยโรยไปไม่รู้ว่าสัดส่วนเท่าไหร่ก็หวังว่าวันนี้ก็จะได้สูตรในการทำ
น้อยกว่านี้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซุยปั้นกับกิ้วช่อยปั้น
ค่ะ
ไปให้ขักหยินของพวกเราลองทำดู
ค่ะ
นะคะอาม่าไม่อยู่อาแม่ไม่อยู่พวกเราเองนี่แหละสามารถทำได้วันนี้ขอบคุณอาแจ๋มากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ